คิดว่า ปัญหาที่รัฐบาลชอบอ้างหนึ่งขายเกินราคาสองมันยากเหลือเกินที่จะให้เยาวชนไม่ซื้อหวยก็คือใช้ระบบดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ให้เป็นประโยชน์คือปัจจุบันนี้เนี่ยเวลาคุณซื้อขายหวยเนี่ยสำนักงานสลากผ่านมายี่ปั๊วผ่านมาซาปัวผ่านมาคนเดินขายหวยมาถึงคนซื้อหวยแต่เทคโนโลยีสมัยนี้มันสามารถจะทำให้ตัดตอนตัวกลางได้หมดเลยมันซื้อตรงขายตรงกันได้ระหว่างสำนักงานสลากกับคนจะซื้อหวย รัฐสามารถจะกลับไปสามสิบเจ็ดล้านฉบับต่องวดได้สบายๆและราคาก็ไม่ขึ้นด้วยเดี๋ยวนี้คนใช้สมาร์ทโฟนมีแอปพลิเคชันถอนเงินจากธนาคารด้วยระบบแอปพลิเคชันเงินถอนยังถอนได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านทำไมซื้อหวยมันจะซื้อไม่ได้ทำไมซื้อหวยมันจะซื้อไม่ได้ หวยก็ทำได้เหมือนกันก็ซื้อของออนไลน์นั่นนะครับโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วคนที่จะซื้อสามารถจะเลือกหวยเลขอะไรก็ได้อยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็ได้ทุกทีมันจะต้องขนส่งไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นเที่ยวนี้เปิดขึ้นมาโทรศัพท์มือถือสามารถที่จะเลือกเลขได้จะเลือกอะไรพอคุณเลือกเสร็จปั๊บเลขนั้นคนอื่นก็ซื้อไม่ได้ละระบบมันก็หายไปไอ้เลขตัวนั้นถูกไหมครับรัฐไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องเสียเงินค่าพิมพ์ไม่ต้องเอามาจัดเป็นคู่แล้วก็ทำให้คนไปอ้างอีกว่าต้องหวยมหาชัยถึงจะถูกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นคนก็แห่ไปซื้อมหาชัยอันนั้นเขาแหกตากันไปหลอกกันไปเรื่อยๆอย่างนี้เมื่อประชาชนจะซื้อเลือกเลขบัตรเสร็จเลือกเสร็จเรียบร้อยว่าจะซื้อหวยใบไหนผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็เอาบัตรประจำตัวประชาชนใส่เลขสิบสามหลักว่าชื่ออะไรเป็นคนซื้อมันปลอดภัยด้วยไม่ต้องมานั่งดูว่าทะเลาะกันระหว่างว่าเป็นครูหรือเป็น ตำรวจใครเป็นเจ้าของกันแน่เสียเงินเสียทองฟ้องร้องขึ้นศาลกันเรียบร้อยอันนี้มันมันเสร็จเรียบร้อยเลยเพราะคุณซื้อปั๊บเนี่ยเวลาคุณโอนเงินนะมันยังถ่ายรูปไว้ได้เลยมันส่งรูปมาให้คุณซื้อหวยมันก็ถ่ายรูปส่งให้คุณเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างมีหลักฐานยืนยันกันหมดไม่มีทางปัญหาพวกนั้นไม่เกิดพอลงเสร็จปั๊บถ้าเป็นเยาวชนคุณจะเอาอายุเท่าไหร่ล่ะถ้าอายุต่ำกว่ายี่สิบห้ามซื้อบัตรประชาชนมันบอกเสร็จว่าคุณอายุยังไม่ถึงยี่สิบคุณกดต่อไม่ไปละยังไงมันก็ไม่ไปจบคราวนี้พอพอซื้อเสร็จคุณก็โอนเงินทางแอปพลิเคชันนั้นโอนเงินปุ๊บ ไปให้สำนักงานสลากใบละแปดสิบบาทเหมือนตามปกติทุกประการสำนักงานสลากมีหลักฐานเสร็จเรียบร้อยว่าชื่อนี้เป็นคนซื้อเบอร์อะไรที่คุณซื้อพอเวลาถูกรางวัลโพะมันบอกเลยว่าจะต้องโอนเงินกลับไปให้ใครที่ได้รางวัลคุณก็ไม่ต้องไปเอาตำรวจไปเอารปภไปเพื่อที่จะกลัวว่าจะมีคนปล้นคนโกงกลางทางคุณสามารถเขาโอนมาเสร็จเรียบร้อยรัฐจะหักภาษีหน้าที่จ่ายก็ยังหักได้เลยถ้าอยากจะหักก็หักหน้าที่จ่ายแล้วก็ส่งไอ้เงินรางวัลมาให้อย่างนี้เยาวชนก็ซื้อไม่ได้ถ้าเยาวชนบอกว่าไปยืมบัตรประชาชนของพ่อแม่หรือใครก็ได้ขอยืมหน่อยไปกดเลขเพราะว่าคุณเกิดกดเลขไปเนี่ยนะครับสิบสามหลักชื่อของผม เวลามันถูกเนี่ยเขาโอนมานะครับ คุณอดนะครับ มันจะมีผู้ค้าที่จะไม่ชอบ อันนั้นแน่นอน คุณไม่สามารถจะเอาใจคนทุกคนได้ แต่รัฐจะได้รายได้ไง คุณอยากได้รายได้ไง คุณจะไปออกหวยชนิดใหม่อะไรต่ออะไร อันนี้ไม่ต้องออกชนิดใหม่เลย ไอ้เงินสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณเอาไปเป็นค่าการตลาด อีกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์รัฐได้หมดเลย แต่ว่าเอาละคุณก็บอกว่ามันจะมีคนที่ขาดรายได้ และเขาก็จะอ้างคนพิการคนตาบอด ว่าคนตาบอดจะขาดอาชีพขายหวย แล้วถ้าเกิดในระยะเริ่มต้น บอกเฮ้ยตาสีตาสาคุณยายแกซื้อเล่นแอปพลิเคชันไม่เป็นหรอกโทรศัพท์เนี่ยไม่สามารถจะซื้อหวยได้ทำไง ก็ให้มีคนเดินขายด้วยแอปพลิเคชัน คุณเอาโทรศัพท์เนี่ยคุณก็ไปขายได้ เอออยากจะได้เลขอะไรเอามาช่วยกันเลือกเอาผมกดให้ มันก็เป็นรายได้กับคนที่เดินเดิน ก็ยังช่วยในในระยะเบื้องเริ่มแรก คุณจำคำผมไว้ว่าในที่สุดอย่างไรก็ตาม ไอการขายหวยใบๆเนี่ยมันก็ต้องเลิก